ติวปฏิบัติตรวจร่างกาย ในติวปฏิบัติตรวจร่างกายรอบนี้นะคะ เราจะดูแค่สี่อย่างก็คือ หนึ่ง ก็คือตรวจเส้นอัสดากาศ สอง ตรวจเส้นสุมนา สาม ตรวจตับ สี่ ตรวจร่างกายภายนอก มาที่ตัวแรกนะคะ ก็คือตรวจเส้นอัสดากาศค่ะ เส้นอัสดากาศนะคะ ก็คือเส้นขั้วหัวใจเบื้องบนค่ะ สำหรับเป็นทางให้โลหิตฉีดออกจากหัวใจเดินไปตามเส้นเลือดใหญ่น้อยในตอนบนของร่างกาย อยู่ใต้คอหอยลงมาทางเบื้องซ้ายประมาณหนึ่งนิ้วเศษ การตรวจต้องตรวจที่ซอกไหปลาร้าติดต่อกับคอ ข้างหน้ามีเส้นโลหิตเดินทั้งสองข้าง ถ้าตรวจพร้อมกันสองข้าง เกรงว่าเมื่อเอามือไปกดถูกเส้นเข้าแล้ว โลหิตเดินในเส้นนั้นจะเดินไม่สะดวกเกิดโทษได้ หรือจะไปตรวจที่ชีพจรที่ข้อมือทั้งสองข้างก็ได้ เพราะเส้นชีพจรที่ข้อมือก็เนื่องมาจากเส้นขั้วหัวใจตอนบน ลักษณะที่เต้นเป็นปกติหรือวิปริต เม็ดที่เต้นก็เหมือนกันกับดังอธิบายไว้ในการตรวจชีพจรแล้ว ลักษณะเส้นอัสดากาศที่จะพิการนั้น เนื่องด้วยโลหิตที่ฉีดออกจากหัวใจเดินไปตามหลอดเลือดเส้นนั้นขัดข้อง เป็นเพราะเส้นอัสดากาศนั้นตีบหรือเกิดเม็ดขึ้นในเส้น โดยถูกความร้อนและเย็นเกินประมาณ โลหิตที่เดินตามหลอดเส้นนั้นเดินไม่สะดวกจึงเกิดเป็นพิษ พิษนั้นก็กลับเข้าไปทำให้หัวใจพิการจึงเกิดเป็นโรคร้ายแรงขึ้น เช่น ลมหกประการ ก็คือลมชิวหาสดม ลมมหาสดม ลมทักขิณาโรธ ลมตติยาวิโรธ ลมการสิงคี ลมอีงุ้มอีแง่น เป็นต้น ลมหกประการนี้นะคะ จะอยู่ในคัมภีร์ชวดาร จัดอยู่ในกลุ่มลมมีพิษมาก ต่อมานะคะ ก็คืออันที่สองก็คือการตรวจเส้นสุมนาค่ะ เส้นสุมนานะคะ เป็นขั้วหัวใจตอนบน สำหรับเป็นทางให้โลหิตฉีดออกจากหัวใจเดินไปตามเส้นโลหิตใหญ่น้อยของร่างกายในตอนล่างทั่วไป อยู่ในระหว่างทรวงอกเหนือลิ้นปี่ขึ้นไปหนึ่งนิ้ว วิธีตรวจให้เอานิ้วสอดเข้าไปที่ใต้ลิ้นปี่ กดลงเบาๆอย่าให้แรง ก็จะพบเม็ดที่เต้นเป็นปกติหรือวิปริต เหมือนกับดังได้อธิบายไว้ในวิธีตรวจชีพจร การตรวจเส้นสุมนานั้นเพื่อจะให้รู้ความเป็นไปของขั้วหัวใจตอนล่าง เพื่อรู้อาการของโรคนั้นหนักเบา เส้นสุมนาที่พิการนั้นเนื่องจากโลหิตที่ฉีดออกจากหัวใจเดินไปตามหลอดเลือดนั้นขัดข้อง เพราะเส้นสุมนานั้นตีบหรือเป็นเม็ดขึ้นในเส้น โลหิตที่เดินตามเส้นไม่สะดวกจึงเกิดพิการขึ้น อีกประการหนึ่ง ถูกเส้นอิทา เส้นปิงคลาเบียด บีบ หรือทับ เส้นสุมนานั้นเสีย เมื่อโลหิตออกจากหัวใจตกลงมาถึงเส้นนั้นก็เดินไม่สะดวกจึงเกิดเป็นพิษ พิษนั้นก็กลับเข้าไปทำให้หัวใจพิการ ทำให้เกิดโรคอันร้ายแรงต่างๆ เช่น ลมหกประการคือ ลมรัฐยักษ์ ลมกุมพันยักษ์ ลมบาทจิต ลมพุทธยักษ์ ลมอสมุขี และลมอินทรธนู ซึ่งอยู่ในคัมภีร์ชวดารเป็นลมมีพิษ เมื่อแก้หายแล้วบางคราวกลายเป็นอัมพาตไปและยังมีอาการร้ายแรงอีกหลายอย่าง ต่อมานะคะ การตรวจยกนังหรือตับนะคะ ตับจะอยู่ที่ชายโครงด้านขวาค่ะ มีตับแก่อย่างหนึ่ง ตับอ่อนอย่างหนึ่งติดต่อกัน การตรวจตับให้ตรวจที่ใต้สวาบนะคะ ข้างชายโครงขวา เอานิ้วสอดเข้าไปตามชายสวาบให้ตลอดทั่วชายโครง ถ้าตับปกติก็จะไม่ปรากฏที่แลบหรือเป็นก้อนอย่างใดอย่างหนึ่ง วิธีตรวจอีกอย่างหนึ่งก็คือเอามือซ้ายคว่ำลงบนที่ชายโครง แล้วเอามือขวาเคาะมือที่คว่ำนั้น ถ้ามีเสียงดังติ๊กติ๊ก รู้สึกโป่งไม่ทึบ อย่างนั้นถือว่าปกติ ส่วนตับที่พิการจะมีเสียงดังปุปุและฟามไม่แน่น และบางทีมีเสียงแข็งกระด้าง อาการที่พิการนั้นมีหลายประการ เช่น หนึ่ง โรคตับบวม ตับบวมจะมีเสียงดังปุปุที่ชายโครงนูนสูงขึ้น รู้สึกอึดอัดตามชายโครง ปวดเสียวตามชายโครงถึงหัวใจ หายใจเสียวในหัวใจ ถ้านอนแน่นิ่งหายใจไม่ออก จึงต้องนั่งจะสบายกว่า บวมมือและเท้าสถานร้อนและหนาวเป็นไข้ สอง ถ้าการขึ้นที่ตับหรือเป็นฝีที่ตับ ให้ชายโครงบวม มีสีดำ แดง เขียว ช้ำเลือด ช้ำหนอง บางคราวเป็นเม็ดผื่นขึ้น มีพิษร้อนที่ชายโครงให้ร้อนและเจ็บปวดที่ตับ บางคราวอาเจียน และลงเป็นโลหิต ยังมีอาการต่างๆอีกหลายอย่าง สาม โรคตับย้อย การตรวจนั้นให้เอานิ้วมือนะคะ สอดเข้าไปที่ใต้ชายโครง จะพบชิ้นเนื้อเหมือนลิ้นหมูแลบออกมาจากชายโครงห่างหนึ่งนิ้วเศษ และมีอาการเป็นไข้ จับสั่นเสมอ ร่างกายซูบซีดผอมเหลือง และอาการอื่นๆอีกหลายชนิด สี่ โรคตับโตการตรวจให้เอามือเคาะที่ชายโครง มีเสียงทึบ ไม่โป่ง แข็งกระด้าง ไอ ผอมเหลือง ผิวซีดขาว ตาขาว ปัสสาวะขาว กินไม่ได้ นอนไม่หลับ ตับพิการนั้นยังมีโรคอื่นอีกหลายชนิด สรุปนะคะ การตรวจยกนังหรือตับนะคะ ให้ตรวจที่ชายโครงด้านขวา ตับอยู่ด้านขวานะคะ ส่วนม้ามอยู่ด้านซ้าย และตับจะมีสี่อย่างก็คือตับบวมจะดังปุปุถ้าการขึ้นที่ตับหรือฝีตับก็จะเป็นบวมนะคะ แล้วก็มีสีดำแดงเขียว ถ้าตับย้อยจะเป็นลิ้นหมูแลบออกมา ถ้าตับโตก็คือจะมีเสียงทึบไม่โป่งและแข็งกระด้าง ส่วนถ้าตับปกตินะคะ เคาะแล้วค่ะจะเป็นเสียงดังติ๊กติ๊ก เหมือนนาฬิกา ก็คือปกติรู้สึกโป่งไม่ทึบอย่างนั้นนะคะ ถือว่าปกติ ต่อมานะคะ วิธีตรวจร่างกายภายนอก ให้เอาหลังมือแตะตามตัวตลอดไปคือ หนึ่ง ตรวจที่ศีรษะและหน้าผาก สอง ที่ขมับทั้งสองข้างเพื่อรู้กำลังโลหิตที่ขึ้นไปสู่สมอง เพราะเส้นขมับทั้งสองข้างเป็นทางให้โลหิตเดินเข้าไปหล่อเลี้ยงสมอง หรือมันสมอง สาม ตรวจที่ซอกคอทั้งสองข้างตามทรวงอกเพื่อรู้ความร้อนความเย็น สี่ ตรวจตามสวาบท้องไปถึงท้องน้อย แขนขาตลอดปลายมือปลายเท้า เพื่อรู้ความร้อนความเย็นจะเสมอหรือต่างกันต้องสังเกตว่ามีอาการฟกบวม เป็นเม็ด เป็นตุ่ม เป็นผื่น เขียวขาวดำแดงที่ใดบ้าง ถ้าเป็นไข้ตัวร้อนจัดให้ตรวจที่จอนหูและราวคอตลอดถึงขากรรไกร ที่ซอกรักแร้หน้าขาทั้งสองข้าง ส่วนข้างหลังนั้นให้ตรวจดูแต่กระหม่อมและท้ายทอย ราวผมตกให้ทั่วถึงเกลียวคอทั้งสองข้าง ที่ท้ายสะบักและเส้นข้างกระดูกสันหลัง กับเส้นบั้นเอวซ้ายขวา เมื่อเห็นเป็นเม็ด ผื่นบวมต้องพิจารณาให้แน่ ว่าด้วยการตรวจโรคทั่วไป หนึ่ง การตรวจโรคด้วยวิธีเทอร์โมมิเตอร์วัดไข้และสัมผัสคนไข้ ร่างกายของมนุษย์ทุกๆคนในโลกนี้ล้วนแล้วแต่มีวิถีของเส้นโลหิตดำแดง เล็กใหญ่ละเกะละกะทั่วร่างกาย มีโลหิตแล่นไปตามท่อโลหิตไปทั่วทุกแห่งตลอดร่างกาย การตรวจวิธีสัมผัสนั้นคือ สัมผัสดูการเปลี่ยนแปลงความร้อนของโลหิต และดูการเต้นชีพจรดังต่อไปนี้ หนึ่ง ดูความร้อนของร่างกาย มีที่ทราบได้คือ หนึ่ง ใช้มือแตะที่หน้าผากและข้างคอ เพื่อทราบกำลังความร้อนว่าพิษไข้นั้นทำมีความร้อนเท่าไหร่ สอง ใช้ประหลอดวัด เพราะเป็นวิธีที่แม่นยำกว่าใช้มือแตะ ต่อมานะคะ ก็คือตรวจที่ขมับทั้งสองข้าง ตรงเหนือหู เฉียงมาทางหน้าผากประมาณหนึ่งนิ้ว สาม ที่โคนขากรรไกรทั้งสองข้าง สี่ ที่ใต้ตาตุ่มทั้งสองข้าง ต่อมากลุ่มที่สองนะคะ ก็คือการตรวจความร้อนด้วยเทอร์โมมิเตอร์วัดไข้ การตรวจไข้ต่างๆด้วยประหลอดนั้นจะเป็นวิธีอย่างสมัยใหม่ก็ตาม แต่ก็มีประโยชน์ควรใช้อย่างยิ่ง การตรวจด้วยประหลอดนะคะ ก็คือจะมีทั้งหมดสามชนิด หนึ่ง ฟาเรนไฮต์ สอง เซนติเกรด สาม โรโม ต่อมานะคะก็คือการเปรียบเทียบให้เทียบกำลังความร้อนของไข้นะคะ ซึ่งจะปรากฏก็คืออันเป็นกำลังความร้อนซึ่งแตกต่างกันระหว่างสองประหลอดนะคะ มาที่อันแรกนะคะ ก็คือถ้า สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะคะ หรือ เก้าสิบแปดจุดสาม ฟาเรนไฮต์นะคะ แปลว่าไม่มีไข้ ต่อมากลุ่มที่สองก็คือ สี่สิบ องศาเซลเซียส หรือ หนึ่งร้อยสี่ องศาฟาเรนไฮต์ แปลว่าเข้าเขตไข้พิษ และกลุ่มที่สามนะคะ ก็คือ สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส หรือ หนึ่งร้อยหก องศาฟาเรนไฮต์นะคะ ก็คือขึ้นไปค่ะ อาการหนักมักไม่รอด สรุปนะคะ ก็คือ สามสิบเจ็ด องศาไม่มีไข้ สี่สิบ องศานะคะ ก็คือเข้าเขตไข้พิษ สี่สิบเอ็ด องศาขึ้นไปอาการหนักมักไม่รอด ต่อมานะคะ กลุ่มที่สามนะคะ ก็คือการตรวจชีพจร การตรวจชีพจรนี้นะคะ มีที่นะคะ ที่เขาใช้ตามปกตินะคะ ก็คืออยู่สองที่ก็คือข้อมือตอนริมที่สุดนะคะ ด้านนอก เมื่อเราสัมผัสจะสัมผัสได้ว่าเต้นตุบๆนะคะ ชีพจรนี้ตามหลักการนะคะ จะสังเกตชีพจรโดยมากนะคะ ก็คือคนธรรมดาค่ะ มักเต้น ตั้งแต่ เจ็ดสิบสอง ตุบถึง หนึ่งร้อย ตุบต่อนาทีเมื่อเทียบได้ดังนี้ค่ะ คนธรรมดานะคะ ชีพจรประมาณ เจ็ดสิบสองถึงหนึ่งร้อย ต่อ หนึ่ง นาที คนไข้นะคะก็คือชีพจรประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ต่อนาทีและสูงกว่านี้ สรุปนะคะ การตรวจชีพจรนะคะก็คือ จะมี สอง อย่างก็คือ หนึ่ง คนธรรมดากับคนไข้ ถ้าคนธรรมดานะคะก็คือ เจ็ดสิบสองถึงหนึ่งร้อย ต่อหนึ่งนาที ถ้าคนไข้ก็คือ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ต่อนาทีค่ะ วิธีตรวจชีพจรนะคะก็คือให้คนไข้ค่ะ เหยียดมือค่ะ อย่าทับแขน เพราะจะทำให้โลหิตเดินไม่สะดวก ให้ใช้นิ้วชี้หรือนิ้วกลางจับที่เส้น เพราะนิ้วหัวแม่มือมีเส้นที่เต้นได้บ้าง ให้กดลงตรงเส้นแรกพอสมควร ให้สังเกตนะคะ ชีพจรค่ะ คือเร็วและช้ากับแรงและเบา คนปกตินะคะ นอนนิ่งๆ ไม่ได้รับประทานสุราและยาบำรุงหัวใจ ชีพจรจะเต้นนาทีละ เจ็ดสิบสอง ตูบเป็นประมาณ ถ้าเด็กเต้นเร็วกว่าผู้ใหญ่ ผู้หญิงเต้นเร็วกว่าผู้ชายบ้าง และให้สังเกตระยะที่เต้นว่าเต้นเสมอหรือมีพักบ้าง สังเกตตุบหนักตุบเบานะคะ และโลหิตเดินเต็มเส้นหรือเปล่า สังเกตเป็นเส้นเล็กหรือเส้นใหญ่หนักหรือเบา เช่น หนึ่ง ถ้าชีพจรเต้นแรงเต็มเส้นมักเป็นด้วยอาการพิษ สอง ถ้าชีพจรเต้นช้าแรงหรือช้าอ่อนเป็นโดยกำลังน้อย สาม ถ้าชีพจรเต้นเร็วแต่อ่อนมักเป็นด้วยกำลังอ่อน สรุปนะคะ แรงเท่ากับพิษ ถ้าช้าแรงเท่ากับกำลังน้อย เร็วอ่อนเท่ากับกำลังอ่อน ทางนี้นะคะ ต้องเอาอาการโรคต่างๆค่ะ มาเปรียบเทียบกับความร้อนและชีพจรเพื่อให้รู้กำลังไข้และกำลังคนต้องอาศัยความพิการและอาการเข้าประกอบกันจึงจะเป็นการแน่ อันหนึ่งนะคะ เส้นชีพจรของผู้ใหญ่ค่ะ เต้นนาทีละ เจ็ดสิบสองถึงแปดสิบ ตูบ เด็กเพิ่งคลอดเต้นนาทีละ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ตูบ เด็กอายุสองขวบนะคะ เต้นประมาณนาทีละ หนึ่งร้อย ตูบ เมื่อมีอายุมากขึ้นชีพจรจะเต้นช้าลงตามลำดับ คนไข้หนักที่ใกล้จะสิ้นชีวิต หรือคนที่อาการล่อแร่นะคะ ลักษณะชีพจรจะเต้นดังนี้ค่ะ หนึ่ง เร็วที่สุดแล้วก็หยุด หรือ สอง ช้าที่สุดแล้วก็หยุด หรือ สาม เต้นไม่เป็นจังหวะ สี่ การตรวจร่างกายทั่วไป ดูความร้อนเย็นของส่วนปลายวิถีประสาท ส่วนปลายอวัยวะ ให้จับที่ปลายมือปลายเท้าว่าคนไข้อาการร้อนเย็นอย่างใด ถ้าเย็นคนไข้นั้นมักจะโลหิตเดินไม่ไปถึงตลอด ส่วนปลายวิถีประสาท ซึ่งเป็นเวลามีหรือใกล้มีไข้